สวัสดีครับ ผมเพื่อนหนุนใจนะครับ จิตอาสาเพื่อส่งเสริมสุขภาวะ ผ่านการอบรมนะครับจากสมาคม ที่เน้นทางด้านการฟื้นคืนสู่สุขภาวะด้วยจุดแข็งหรือ Recovery นะครับ และผ่านการอบรมจากกระทรวงสาธารณสุข กรมสุขภาพจิต ในหลักสูตร Peer Support หรือเพื่อนเสริมสร้างชีวิตนะครับ แล้วก็ ให้กำลังใจรับฟังนะครับ แบ่งปันประสบการณ์การฟื้นคืนสู่สุขภาวะ กับผู้ที่อยู่กับอาการทางจิตเวช มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันนะครับ ไม่เคยคิดค่าใช้จ่ายใดๆ แล้วก็แบ่งปันความรู้รับฟังกับบุคคลทั่วไปประชาชนทั่วไป สำหรับผู้ที่มีความทุกข์ มีความหนักใจกับปัญหาและอุปสรรคในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน การเงิน การงาน คู่รักนะครับ เราก็จะรับฟังแล้วก็เมื่อ ผู้ที่อยู่กับ ปัญหาเหล่านั้นได้ผ่อนคลายมาระดับหนึ่งแล้ว เราก็จะแบ่งปันประสบการณ์การแก้ไขปัญหาเหล่านั้นด้วยกัน นะครับ และในวันนี้นะครับก็จะมาแบ่งปันในหัวข้อของโรคจิตเภท หรือ schizophrenia นะครับ โรคจิตเภทนั้นนะครับ มันก็มีผลอย่างรุนแรง นะครับ ต่อวิธีคิดแล้วก็บุคลิกภาพของผู้ที่อยู่กับอาการของโรคอย่างมากนะครับ จนทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นปกติ นะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบถึงคนรอบข้างด้วย ซึ่ง schizophrenia หรือจิตเภทนั้นนะครับ มีอาการที่เด่นชัดหลักๆก็คือนะครับ มีความหวาดระแวงนะครับ รวมทั้งมีการเห็นภาพหลอนนะครับ แล้วก็หูแว่ว หูแว่วก็อย่างเช่น มีคนมาด่าว่า หรือมีแสดงความเกลียดชังผ่านคำพูดถึงเขา หรือยุยงให้เขาไปทำเรื่องรุนแรงหรือเลวร้ายอะไรนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีความหลงผิดนะครับ ซึ่งส่งผลกระทบอย่างมากนะครับ ต่อความสามารถในการเรียนในการทำงานในการใช้ชีวิตของเขา นะครับ แล้วก็จะทยอยนำลงให้กับผู้ชมทุกๆวันนะครับ โดยที่จะอ้างอิงนะครับ ส่วนหนึ่งจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คือจิตวิทยาทำงานอย่างไรนะครับ ซึ่งจัดทำโดยสำนักพิมพ์วารานะครับ สำนักพิมพ์วารา แล้วก็สำนักพิมพ์อมรินทร์นะครับ เป็นผู้จัดจำหน่ายหรือร้านนายอินนั่นเองนะครับ ถ้าผู้ชมสนใจอยากจะเก็บไว้เป็นคู่มือศึกษา ก็เชื่อมโยงกับเว็บไซต์นายอิน หรือว่า ร้านในนายอินได้นะครับ เว็บไซต์ก็อมรินทร์บุ๊กหรือว่าเว็บไซต์นายอินนะครับ หรือว่าถ้า หาไม่ได้อย่างไรหรือติดขัด ก็เข้าไปใน TikTok ช่องเพื่อนหนุนใจนะครับ ก็มีปักตะกร้าไว้ให้อยู่ในหน้าช่องนะครับ หรือจะเข้าไปพื้นที่แสดงสินค้าของ TikTok ช่องเพื่อนหนุนใจก็สามารถสั่งซื้อ หนังสือเล่มนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ และในตอนต่อๆไปเราจะมาพูดกันครับว่าจิตเภทนั้นแยกแยะอาการอย่างไรนะครับ และข้อที่สำคัญเมื่อเราเกิดความเข้าใจแล้วนะครับ เราจะได้ลดความรู้สึกที่ ผิดหวังหรือคาดหวังสูงนะครับ หรือมองว่าเอ๊ะเขาเป็นคนที่ก้าวร้าวรุนแรงไปหรือเปล่า หรือว่าเขามีการสื่อสารที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่านะครับ อะไรก็แล้วแต่ครับ เมื่อกำหนดขึ้นมาเป็นโรคแล้วไม่ว่าทางกายหรือทางใจเนี่ยนะครับ มันย่อมส่งความผิดปกติถึงอารมณ์ ความรู้สึกแล้วก็การใช้ชีวิตแน่นอนนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ทุกท่านมีสุขภาพจิตที่ดี มีสุขภาวะที่ดีนะครับ เป็นวันคืนที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ